อ่าครับสวัสดีครับวันนี้วันที่นะครับสิบสี่นะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราอยู่ที่บ้าน หนองหว้านะครับ ตำบลโพนงามอำเภอกุดชุมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ยโส
นี่เป็นปั๊มเอ้ยโอ้ยยโสธรนะครับโอ้ย
โสธร
เปลี่ยนจังหวัดเขาแล้วเอาครับ
ออก
ตัวนี้เป็นปั๊มอ่า หกร้อยวัตต์นะครับใส่แผงสองแผงมอเตอร์ปั๊มอยู่ที่สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ท่อออกสองนิ้วนะครับ ตัวนี้น้ำอยู่ประมาณ สามจุดห้า คิว สามจุดห้า คิวนี่ครับกับแผงสองแผงนะครับ
น้ำออกแรงน้ำออกแรง
ครับ น้ำน้ำแห้งๆนะครับ เอาพอปิดวาล์วนี่ไปเปิดวาล์วพุ่นผมนี่ไปท้ายแผงเดี๋ยวมันจืด ค่อยๆเปิดวาล์วนี่ พอเปิดวาล์วนี่ก่อน เออเอาเอานี่เป็นวาล์วซะ เออเปิด เอาเอาปิดไปเออเอาเดี๋ยวมันจืดนะครับ นี่นะครับเป็นแผง สายไฟไปนี่ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับเกือบลงปั๊มประมาณ เป็นห้าสิบเมตรทั้งหมดหนาสิประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นแผงสามร้อยห้า สามร้อยสี่สิบวัตต์ สองแผ่นนะครับนี่ นี่นะครับสิบห้าองศามีตัวล็อกให้อย่างดีนะครับ อ่านี่นะครับ mid cam ตัวนี้ mid cam ตัวนี้ end cam นะครับนี่ เห็นบ่ นี่ นี่นะครับ นะครับนี่ โครงสร้างแบบนี้เลยเสาปูนเหล็กกาวไนรอย่างดีทำบาสี่สิบห้าองศาทาง ทิศใต้เราหันไปทางทิศใต้นะครับนี่ เก็บสายรายละเอียดตัวนี้มีหลังเตานะครับสำหรับ ชาร์จหม้อแบตอีกตัวหนึ่งนี่นี่ charger เดี๋ยวพี่เขามาต่อเอง เปิดบ่ได้ล็อกไว้แล้วนี่ตู้สามารถล็อกได้ตู้เหล็กอ่ะนี่นะครับ นี่เบิ่งเก็บสายรายละเอียด ผู้ใดสนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่งเด้อครับนี่ สร้างออดรับประกันความแรงนะครับ ตัวนี้บอบอนี่บอสี่นิ้วนะครับลงตัวปั๊มตัวพร้อมได้อย่างเดียวเพราะว่า ลงไปอีกบ่ได้เพราะว่าชนนะครับอืม เขาก็เลยเปลี่ยนเขาก็เลยเป็นปั๊มเป็น ตัวสามนิ้วนะครับตัวหกร้อยวัตต์ระบบสี่สิบแปดโวลต์นะนี่นะครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่งหรือติดต่อทาง เฟซบุ๊ก อะ ช่างออดโซลาร์เซลล์หรือติดต่อทางเพจกับโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งงานอีกตัวหนึ่งครับอยู่บ้านหนองแขบ้านหนองแข บ้านกุดคุณนะครับจังใดก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ